สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่งที่เราได้มีโอกาสมาพบพูดจาเกี่ยวกับเรื่อง ศาสนาซิก อันที่จริง ศาสนาซิกนี้ไม่ค่อยจะมีใคร ที่จะคุยหรือว่าอธิบายกันมากเท่าไหร่นัก ฉะนั้นจึงเป็นโอกาสดีแหละครับที่ท่านพอจะได้ฟังข้อความเกี่ยวกับธรรมะในศาสนาซิกได้บ้างพอสมควร หากท่านผู้ใดมีความสนใจหรือสงสัย หรืออยากจะรู้มากกว่านี้ ก็ขอความกรุณาช่วยติดต่อมาที่ทางสมาคมศรีคุรุสิงห์สภาซึ่งเป็นศูนย์รวมซิกศาสนิกชนแห่งประเทศไทย ตั้งอยู่ที่ระหว่าง มุมถนนจักรเพชรและมุมถนนพหลรัตน์ เป็นตึกหกชั้น มีโดมทองเป็นสง่ามองเห็นแต่ไกลนะครับขณะที่ท่านขับรถลงมาจากฝั่งธนบุรีมาเพื่อที่จะมาฝั่งพระนคร ท่านก็ จะผ่านโรงไฟฟ้าวัดเลียบ แล้วผ่านห้างสรรพสินค้า เอ ที เอ็ม สมาคมอยู่ตรงนั้นแหละครับเป็นทางเข้าให้ท่านติดต่อทางนั้นเดินเข้ามาได้เลย มีมีที่จอดรถหลายแห่งนะครับข้างๆนั้นนะครับซึ่งท่านหาที่จอดรถได้อย่างสบายและง่ายดาย แล้วก็เดินเข้ามาที่สมาคม แต่ก่อนที่จะมาเพื่อที่จะหาความรู้โดยทั่วไปเพื่ออยากจะศึกษานี่ถ้าท่านมาเป็นกลุ่มเป็นคณะโทรศัพท์ติดต่อก่อนก็ได้ เราทางสมาคมนี้ จะมีวิทยากรคอยต้อนรับท่าน แล้วก็จะให้ความรู้แก่ท่านได้การศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องศาสนานี้เป็นเรื่องดีครับเราจะมีนับถือในศาสนาหนึ่งศาสนาใดก็ไม่เป็นปัญหาแต่เพื่อที่จะสามารถรู้ ว่าชาวซิกนี่ถืออะไรเป็นใครและมีอะไรเป็นธรรมปฏิบัติ และอยู่อย่างไร มีความเป็นอยู่ที่เหมือนเราไหมอะไรมันเรียกว่า เรามาชมกันแล้วกันนะครับเพื่อที่จะเกิดความเข้าใจขึ้นระหว่างศาสนิกชนต่างศาสนาซึ่งล้วนแต่สอนให้คนเป็นคนดีด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ ทางสมาคมยินดีเชิญนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านที่สนใจ วันนี้ผมก็อยากจะกราบเรียนท่านมาอธิบายธรรมะอีกบทหนึ่งนะครับ เรียกว่าเปาลีที่ยี่สิบเจ็ดของยับยีซาเอฟ ซึ่งพระศาสดานานักศรีกรุณาณเทพพระองค์ได้แสดงเอาไว้นะครับเพื่อที่ให้เราได้ยึดถือ เข้าใจว่ามนุษย์เราเกิดมาในโลกนี้ มีหน้าที่อะไร และการนำการทำหน้าที่ของตนเองนี้เป็นสิ่งประโยชน์สูงสุดของชีวิตที่ได้รับ ว่า เราจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้คือประพฤติปฏิบัติตนตามหลักธรรม ตามหน้าที่ที่เต็มที่ มีหลักธรรมประกอบด้วยไม่ใช่ทำหน้าที่ที่ผิดๆแต่ว่าทำหน้าที่ที่เป็นคุณธรรม บรรทัดแรกของเปาลีที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับ โซดาร์เกหะโซกาลเกหะเยดบะสรับสมาเล พระศาสดานานักทรงเทิดพระเกียรติองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าพระองค์ยิ่งใหญ่มากแล้ว ยิ่งใหญ่จนที่ไม่สามารถที่จะประมาณได้และในขณะเดียวกันนี้ณท้องพระโรงที่ประทับขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะยิ่งใหญ่เพียงใดหนอ ที่สามารถรับและดูแลมนุษย์ทุกเผ่าพันธุ์ทุกชีวิตไว้ในสถานที่เดียวกันได้หมด คือ มองไปบนสวรรค์ท้องฟ้า หรือยังไงเราว่าพระเจ้าอยู่ที่นู่นที่นี่ ที่จริงพระเจ้า อยู่ทั่วไปท้องพระโรงขององค์นี้ยิ่งใหญ่เหลือเกินที่รับพลโลก ทุกชีวิตมาอยู่ร่วม และรวมกันได้หมด โดยไม่ขัดสน ความยิ่งใหญ่ของพระองค์เรามานั่งคิดว่า เอ่อเราถือศาสนานี้ตายไปจะเป็นขึ้นสวรรค์ของเราเองไม่มีแหละครับสวรรค์ของใครของใครก็คือสวรรค์เดียวกันนั่นแหละครับไปอยู่ที่เดียวกันหมดไม่มีใครเลยที่จะแยกสวรรค์ได้ หรือแยกนรกได้ เราต้องไปอยู่ที่เดียวกันในที่สุดนั่นพระที่นั่งของพระองค์นี้สามารถที่จะรองรับ มนุษย์ทุกชีวิตทุกเผ่าพันธุ์ทุกสายพันธุ์ มาอยู่ร่วมและรวมกันได้หมด วาเจนาตอเนกอสังขาเกเตวาวนาหาริ สิ่งที่ทรงสร้างขึ้นนั้นยิ่งใหญ่เพียงใดหนอณที่แห่งนั้นจะมี นักดนตรีนักสวดสังคีตทำนองสนอ นานับประการก็มาอยู่ร่วมรวมกันหมดด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ได้แยก ว่า นี่เป็นเผ่าพันธุ์ไหนนี่เป็นใครมาจากไหนพระองค์ยังแสดงต่อไปว่า เกเตรากปริเซียวกหิยันเกเตกาวนหาเร บรรดาเทพบุตรต่างร่วมประสานเสียงสังคีต ด้วยทำนองที่แสนสนอ แสนไพเราะเพื่อสดุดีสรรเสริญ หมายถึงการภาวนา คือสวดสังคีตภาวนาในองค์พระผู้เป็นเจ้าและขอบคุณพระผู้เป็นเจ้าอยู่ตลอดเวลา กาเวตุโนปอนปานิแบสันตกาเวราชาธรรมดวาเร พระวาตะคือจอมเทพแห่งลม พระคงคาจอมเทพแห่งน้ำ พระอัคคณีจอมเทพแห่งไฟ พระธรรมราชา พญายม กาเวจิตกุปตเล็กจานะเล็กเล็กตามวิจาริ ท่านจิตคุปผู้คอยจิตคุปนี่คือผู้เป็นเทพเทวดาที่คอยบันทึกบาปและบุญความชั่วดีของมนุษย์ไว้ ก็สวดสรรเสริญในภาวนาและภาวนาในพระผู้เป็นเจ้าด้วยตลอดเวลา สิ่งที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับพระวาตะจอมเทพเอ่ยพระคงคาจอมเทพแห่งน้ำเอ่ยพระอัคคนีจอมเทพแห่งไฟพระธรรมราชาพญายมท่านจิตตคุปผู้คอยบันทึกชั่วดีของมนุษย์ ต่างก็สวดสรรเสริญและภาวนาในองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ ไม่มีใครอยู่เฉย กาวะอีสรบรมเดวีโสหันสดาสวาเร พระศิวะพระพรหมเทพเทวีก็ภาวนาในพระองค์ด้วยเช่นเดียวกันทั้งเทพใหญ่น้อยทั้งหลายไม่ได้อยู่เฉยครับต่างภาวนาด้วยกันทั้งนั้น กาวะอินอินราสนबैठेเดวติยดารนาเล พระอินทร์และอินทรา พร้อมบรรดาทวยเทพและเทพธิดาทั้งหลายต่างก็กล่าวสรรเสริญเจริญภาวนาในองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยเช่นกัน และตลอดเวลา กาเวสิสมาธิอันดรกาวันสาดวิจาริ บรรดานักศิษย์ คือนักบุญนะครับเรียกว่านักศิษย์เป็นนักบุญที่ขั้นสุดยอดบรรลุนะครับอรูปก็มีนะครับนักศิษย์เหล่านี้นักบวชนักบุญต่างก็ภาวนาในพระองค์ด้วยกันทั้งนั้น กาวันจติสติสันโตขีกาเววีรกราเร นักพรตผู้มีสมาธิผู้มีความซื่อสัตย์สุจริต ผู้มีความสันโดษผู้มีทานเป็นนิสัย ผู้กล้าจอมพลัง วีรชน ต่างสรรเสริญหมายถึงภาวนาในพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้าดูตลอดเวลาด้วยเช่นเดียวกัน กาวันปัณฑิตปรณคีสรจุกจุกเวดานาเล บรรดาสัตบุรุษ นักบุญบัณฑิต มหาฤาษีผู้ยิ่งใหญ่และจอมเวทจอมพลังทั้งหลาย ต่างก็สวดภาวนาในพระองค์ด้วยตลอดเวลา กาเวโมหนียมันโมหันสุรกามัชปยาเล จอมสุรางนางอัปสรสวรรค์ต่างก็พากันสวดภาวนาในพระมหากรุณาธิคุณ ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นนิจสินด้วยเช่นเดียวกัน กาวันรัตนอุปายเตเรอัฏฐตีรธนาเล บรรดาธรรมชาติทั้งหมดที่พระองค์อนุมัติให้อุบัติอาทิเช่น รัตนชาติแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์หกสิบแปดสถาน กาเวโยธมหาบลสุรากาเวขานีจาเล และผู้ทรงพลังกำลังทั้งหลาย ทั้งหมดทุกสายพันธุ์ทั้งสี่เหล่า กาเวขันมณฑลวรปันดาการการะเคธาเร แผ่นดินเกาะแก่งต่างๆตลอดจนจักรวาลที่ยิ่งใหญ่มหาศาลทั้งหมด ต่างก็สวดสรรเสริญภาวนาในพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยการดำเนินตนตามกฎเกณฑ์ที่ได้รับพระบัญชาด้วยเช่นเดียวกัน ท่านผู้ฟังที่เคารพ ถ้าผมจะพูดโดยไม่อธิบายให้ท่านทราบเสียก่อนนะครับว่า เมื่อสักครู่ตอนแรกนี้หมายถึงผู้ทรงพลังผู้ที่ดำเนินตน ต่างภาวนาในองค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับแล้วบรรดาไอ้พวก รัตนชาติแก้วมณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหกสิบแปดสถานท่าน้ำ รวมทั้งทุกอย่างนี้ นี่เป็นวัตถุ ก็ภาวนายังไงล่ะครับ การภาวนามนุษย์ภาวนาได้ ส่วน สิ่งเหล่านี้ที่พระองค์ก็สร้างด้วยก็อยู่ในอาณัติของพระองค์แล้วก็สิ่งเหล่านี้พระศาสดาก็ล้วนแต่ภาวนาภาวนาโดยการรักษาคุณค่าของตนเองให้มีคุณค่า เดี๋ยวผมจะกราบเรียนอธิบายให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ผมอธิบายตรงวรรคความหมายเสียก่อนแล้วจะสรุปให้ท่านได้ทราบนะครับ บรรดาเกาะแผ่นดินเกาะแก่งต่างๆตลอดจนจักรวาลที่ยิ่งใหญ่มหาศาลทั้งหมด ต่างก็สวดสรรเสริญในพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยการดำเนินตนตามกฎเกณฑ์ที่ได้รับพระบัญชาด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้ต่างหาก หมายถึงว่า พระศาสดากำหนดให้โลกหมุนเวียน และทุกสิ่งทุกอย่าง หมายถึงการดำเนินตนตามกฎเกณฑ์ตามหน้าที่ที่ได้รับพระบัญชานี่ถือเป็นการภาวนาแล้วคือเชื่อฟังในพระบรมราชโองการของพระองค์ว่าเกิดมาจะต้องอยู่อย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าโลกหมุนไปหมุนมาเดี๋ยวชนกันหมดทั้งจักรวาลแล้วครับทุกอย่างมีขอบเขตมีจำกัดหมายถึงว่ามีแรงดึงดูดเป็นสิ่งบังคับซึ่งนักวิทยาศาสตร์สมัยนี้ก็จะอ้างเป็นแรงดึงดูดแต่ไม่ใช่หรอกครับเป็นเพราะพระมหากรุณาธิคุณที่ไม่ให้โลกต่างๆก้ำกายก้ำเอ่อเรียกว่าไปก้ำกลายซึ่งกันและกัน เรียกว่าไปเบียดเบียนกันไม่ใช่ ทุกอย่างอยู่ในขอบเขตอยู่ในอานัต อานัตของพระองค์ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์ดึงออกมาว่ามันคือแรงดึงดูดก็แรงดึงดูดนั่นแหละคือพระเมตตา ที่พระศาสดาได้กำหนดว่า ต่างคนต่างอยู่ในที่ที่ของตนเองไม่ใช่ว่าไปก้าวก่ายหรือก้าวล้ำก้ำกลายของใครไปนี้ไม่ใช่ไม่งั้นโลกก็ชนกันพังกันไปหมดเพราะในหนึ่งจักรวาลมีตั้งเป็นพันพันล้านดวงไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เป็นการสร้างให้เกิดขึ้นเป็นจักรวาลที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้อนุมัติให้อุบัติซึ่งไม่ได้ทำลายล้างซึ่งกันและกันเพราะต่างคนต่างอยู่ซึ่งเรามนุษย์พิสูจน์ว่ามันคือแรงดึงดูดแต่แรงดึงดูดนั่นแหละคือพระเมตตาพระกรุณาธิคุณของพระผู้เป็นเจ้าให้อยู่ในเขตของตนเอง ไม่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 ก้าวล้ำซึ่งกันและกัน โซยตุตุนุกาเวโยตุตุภาวัน เตเตเรปกตรสาเล พระองค์โปรดนักบวชนักบุญบรรดาภคตะภคตะคือ ผู้ที่บรรลุเป็นนักบุญผู้บรรลุนะครับ ผู้บรรลุมรรคผลทั้งหลายทั้งปวงคือผู้ที่นิพพานแล้วนะครับ แต่ว่ายังยังไม่ตายยังอยู่ในโลกมนุษย์นะฮะพระองค์ก็โปรดผู้คนเหล่านี้ทั้งหมดด้วยนะครับ โหเกเตกามันเสแมจิตนาอาวันนานกยาวิจาร ในที่สุดพระศาสดาว่าเท่าที่ได้เอ่ยนามของผู้นักบุญสิ่งต่างๆวัตถุวัสดุจักรวาลทั้งหมดที่กล่าวมานี่นะ มีอีกมากมายเกินกว่าที่จะคำนวณได้ที่กำลังภาวนาในพระนามของพระองค์อยู่ คือภาวนาในธรรมะของพระองค์ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับพระบัญชาอยู่อย่างสงบเงียบ โซยโซยสดาไซสาเฮบซาจาซาจีไน พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างโลก พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างจักรวาล มวลชีวิตทั้งหมดทุกสายพันธุ์ขึ้นมา และพระองค์ก็สถิตอยู่ด้วย ตลอดไป พระองค์ไม่มีวันดับขันธ์สถิตสถาพร พระองค์ไม่มีวันที่จะจากเราไปพระองค์สร้างเราและก็อยู่กับเราด้วยนะครับ ไม่มีเวลาหรือขอบเขต จำกัดในพระองค์แต่อย่างใด มนุษย์เกิดมามีเวลามาแล้วก็ไป พืช สารพัดทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลามาแล้วก็ไป แม้กระทั่งวัตถุต่างๆที่มีมาในโลกนี้ทั้งหมดแม้กระทั่งโลกทั้งหมดนี้มาก็ต้องไปด้วย ไม่มีสิ่งใดจะอยู่ยั้งยืนยงและจีรังยั่งยืนตลอดกาลนานไม่มีแต่พระผู้เป็นเจ้าทรงสถิตสถาพรตลอดไปพระองค์อยู่ด้วยไม่ได้ไปไหนพระองค์ไม่มีอันตรายในพระองค์และพระองค์เป็นและอยู่กับเราตลอดเวลาและตลอดกาล แฮปปี้โฮซีจายนะจาซีรจนาเจนรจาย พระองค์เป็นพระผู้เป็นเจ้าแห่งความสัจจะ และบทภาวนาในพระองค์ก็เป็นสัจจะด้วย ผู้ที่ยึดถือในพระองค์ภาวนาในพระองค์ก็จะไม่สูญเปล่าอะไรแต่อย่างใดทั้งสิ้นเลย ทุกอย่างมีกำหนดกฎเกณฑ์ได้บันทึกเอาไว้หมดการที่จะภาวนาเทิดพระเกียรติในพระผู้เป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ไม่สูญหายไปไหน จะสถิตอยู่กับเราตลอดเวลาเพราะเราได้เทิดพระเกียรติเทิดคุณงามความดีขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ รังกีรังกีปาตีกัลกะจินซีมายาจินอุปาย พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างชีวิตมากมายทั้งหมดด้วยความพอพระทัยของพระองค์เอง ไม่มีใครชี้แนะว่าต้องทำอย่างนั้นไม่มีใครชี้แนะต้องทำอย่างนี้ พอใจพระองค์พอพระทัยอย่างไรก็สร้างไปอย่างนั้นซึ่งเป็นสิทธิของพระองค์โดยแท้เราไม่มีสิทธิ์ไม่มีส่วนที่จะไปคัดค้านไปไปพูดว่าถูกหรือไม่ถูกแต่ประการใดหรือชี้แนะหรือนำพระองค์ได้แต่อย่างใดพระองค์ทำเอง ไม่ใช่เรา การการเวแคกีตาปราเจลเตสดีวดีไอ พระองค์ปกครองทุกชีวิตที่ทรงสร้างไว้อย่างดีด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อพระองค์เป็นพระผู้สร้างให้ชีวิตให้ความเป็นอยู่ให้อาหารให้ข้าวให้น้ำพระองค์ก็ดูแลเราด้วยเหมือนกันการมาการไปของเรานี้อยู่ในสายพระเนตรของพระองค์อย่านึกว่าเราเกิดเองแก่เองตายเองแล้วมาเกิดหรือยังไงเป็นอะไรนี้ ล้วนแต่เป็นพระบัญญัติของพระองค์ทั้งสิ้น ไม่มีใครรู้หรอกครับในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ลึกลับ แต่นักบุญ ย่อมทราบว่าการมาการไปของเรานี้ ล้วนอยู่ในอานัตของพระองค์ทั้งสิ้น และการที่จะไปเห็นพระองค์ว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนมาอวดอ้างกับชาวโลกไม่จริงหรอกครับไม่มีใครเห็นพระองค์ได้เลยนะครับเพราะพระองค์ไม่มีรูปร่างไม่มีร่างกายที่แน่ชัดพระองค์เป็นพระรัศมีและมีพระ สุรเสียงเท่านั้นเอง พระบัญชาอย่างไรออกมาทุกอย่างย่อมเป็นไปตามนั้นฉะนั้นจะไป วาดภาพ ขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้อย่างไร ไป estimate หรือไปเรียกว่า นั่งนึกเอา มโนเอาว่าพระองค์มีภาพอย่างนั้นพระองค์มีภาพอย่างนี้เป็นการมโนที่ผิดแหละครับบาปกรรมเปล่าๆฉะนั้นในศาสนาซิก พระผู้เป็นเจ้าพระผู้สร้างจึงเป็นแสงสว่างและมีพระสุรเสียงเท่านั้นเองที่พระสุรเสียงคือบัญชาอย่างเดียว ว่าให้เป็นไปตามนั้นให้เป็นไปอย่างนี้ให้เป็นไปอย่างนั้นและทุกอย่างก็จะเป็นไปตามนั้นทั้งนั้น ครับ โยติสปาเวโสยกัสีหุกมนกรณาใจ ทุกอย่างที่ปรากฏนั้นล้วนเป็นเพราะพระองค์ทั้งสิ้น หามีใครอื่นแต่อย่างใดไม่ และไม่มีใครที่จะสามารถชี้แนะชี้นำพระองค์ได้ด้วยเลย ที่กล่าวไว้แล้วเมื่อสักครู่นี้ โสปาเสาสหปาสหนานกแรงระใหญ่ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระนานักขอให้พลโลกของพระองค์ทั้งมวล ดำเนินตนอย่างมีสมถะ ยอมรับทุกสภาวะที่เกิดขึ้นด้วยจิตสงบและจิตที่ยึดมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านผู้ฟังที่เคารพ ที่ผมได้กล่าวมานี้แค่แปลบรรทัดต่อบรรทัดเท่านั้นเองนะครับ ไม่ไม่สามารถที่จะบรรยายทั้งหมดได้อย่างเต็มที่ เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะฮะ เมื่อสักครู่นี้ที่กล่าวว่า มีตอนหนึ่งผมขอย้อนนิดหน่อยนะฮะกาเวโมเนียมันโมสุรกามัชปยาเล จอมสุรางนางอัปสรสวรรค์ก็สวดถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ด้วยนะครับ เพราะว่าจอมสุรางนี้หมายถึงว่ามีความสวยนับตั้งแต่สวรรค์ชั้นวิมานจนกระทั่ง ถึงชั้นบาดาลนะครับ ผู้คนที่พบเห็นก็จะหลงใหลนั่นก็ภาวนาด้วยไม่ได้อวดเก่งไม่ได้อวดหยิ่งและไม่ได้ คิดว่าตนเองนี่สวยงามขนาดนั้น ต่างภาวนาหมด ฉะนั้นการภาวนาจึงเป็นสิ่งสูงสุดของชีวิตมนุษย์ มนุษย์ควรจะยึดการภาวนาเป็นหลักเพื่อที่จะเสริมสร้างบารมีของตนเองให้สูงยิ่งขึ้นการที่จะสรุปธรรมบทที่ยี่สิบเจ็ดนี้ ก็เป็นบทที่ยาวพอสมควรยิ่งใหญ่ผมอาจจะแบ่งเป็นสองตอน แต่จะกราบเรียนว่า ทั้งหมดนี้ที่พระศาสดาทรงได้แสดงเอาไว้นี้คือหน้าที่ของ สิ่งที่พระองค์ประทานให้ คือการปฏิบัติธรรม และหน้าที่ของมนุษย์คือการภาวนา มนุษย์ทั้งหมดต้องอยู่ในการภาวนาและปฏิบัติหน้าที่ถึงจะถือว่าเป็นความสมบูรณ์ หมายถึงว่า พระผู้เป็นเจ้าทรงประเสริฐเหลือเกิน ท้องพระโรงของพระองค์ยิ่งใหญ่ ก็ยิ่งใหญ่เพราะพระองค์ยิ่งใหญ่แค่ไหนท้องพระโรงที่พระองค์ประทับอยู่นี้ก็ยิ่งใหญ่เท่านั้นเพราะอะไร สามารถรองรับผู้คนทุกหมู่เหล่าทุกสายพันธุ์ทุกชาติเชื้อทุกชีวิตเข้าไปรวมกันอยู่ได้ในที่เดียวกัน ด้วยความสุข มีความเจริญ เราบางคนอาจจะเหมาว่าเป็นสวรรค์ หรือบางคนก็บอกว่าเออนี่สวรรค์ของเรานี่สวรรค์ของเรา มีสวรรค์เดียวเท่านั้นเองแต่ใครจะคิดยังไงก็ตามอัธยาศัย ไม่ได้ผิดอะไรนะครับจริงๆแล้วก็ไปรวมกันอยู่ที่เดียวนั่นแหละไม่มีสวรรค์สองชั้นสามชั้นหรือว่าสวรรค์ของท่านสวรรค์ของเราหรือนรกของท่านนรกของเราไม่มี มีอันเดียว แต่แต่ท่านจะหมายถึงยังไงก็ได้ตามใจที่ท่านจะคิดแต่ขอความกรุณาในศาสนาซิกได้กล่าวว่า มีสวรรค์เดียว คือหน้าท้องพระโรงของพระพระผู้เป็นเจ้าผู้ที่ได้ประพฤติปฏิบัติตนสร้างคุณงามความดีที่จะสามารถเข้าไปอยู่ได้ ไม่ใช่ว่ามนุษย์ทุกคนเข้าไปอยู่ในนั้นได้ชั่วดีไม่ได้เฉพาะดี ส่วนชั่วก็ไปอยู่ที่ที่ชั่วคือนรกเพราะเขามีที่รองรับให้แล้วมีพญายมคอยดำเนินตนอยู่แล้วเป็นผู้ที่ ได้รับบัญชาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าให้ปฏิบัติการอย่างนั้นกับผู้ที่กระทำความผิดให้ได้เกิดความสำนึกในชีวิต แต่พระผู้เป็นเจ้าก็ยังเป็นพระบิดาไม่ว่าคนบาปและไม่ว่าคนบุญพระองค์ก็ยังคอยโปรดมนุษย์แล้วสิ่งที่เราทำกรรมที่เราทำอันนั้นต่างหากที่ให้ผลเราด้วยการกระทำของเราเองไม่ใช่พระผู้เป็นเจ้านะครับ บางคนก็แหงนหน้ามองฟ้าแล้วก็บ่นว่าพระเจ้าว่าทำไมถึงได้ให้เรามาเป็นอย่างนี้ในขณะที่ให้อีกคนหนึ่งเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไป เคยสำนึกไหมครับ ว่าอดีตชาติเราได้สร้างอะไรมา ในศาสนาซิกก็สอนอย่างตรงไปตรงมาแล้วนะครับ ว่าเมื่อหว่านพืชเช่นไรก็ให้รับประทานผลเช่นนั้น สร้างความดีอย่างไรมาก็ได้รับความดีถ้าสร้างชั่วท่านจะเอารับความดีไปได้ยังไง ธรรมะบทหนึ่งตอนหนึ่งที่พระศาสดาสั่งไว้ เมื่อท่านหว่านพืชผลพันธุ์พิษ ก็ต้องก้มหน้ารับประทานผลพิษที่ท่านหว่านไว้ ฉันใดก็อย่างนั้น คือเมื่อหว่านต้นพันธุ์พิษแล้วเมื่อผลมันออกมามันจะออกมาเป็นแล้วจะหวังผลให้หวานปานน้ำผึ้งปานน้ำอมฤตมันจะเป็นไปได้โดยไฉน เมื่อท่านหว่านผล พันธุ์พืชแห่งพิษ แล้วจะหวังผลให้หวานปานน้ำอมฤตมันจะเป็นไปได้โดยไฉนนี่เป็นธรรมะที่แปลมาตอนหนึ่งในในศาสนา เมื่อท่านหว่านชั่วก็ต้องได้รับผลชั่ว เมื่อท่านหว่านดีท่านจะได้รับผลชั่วไหมไม่ได้มันจะต้องได้รับผลดีฉะนั้นพระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้ประทานเป็นผู้ให้ครับด้วยเหตุนี้เรา ขอความกรุณาได้เข้าใจตามนี้ว่าพระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ลงโทษใคร แต่พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระผู้ให้เมื่อเราทำดีเราได้ดีได้รับผลตอบแทนแต่อย่าลืมพระองค์ยังเป็นพระบิดาปกครองเราไม่ว่าคนผิดหรือคนถูกอยู่ตลอดเวลาด้วยเช่นกันและพระองค์จะทอดพระเนตรมองดูเราด้วยความสุขถ้าเราทำดีแต่จะมองคนที่ทำชั่วนี้เมตตาพระองค์ก็พยายามที่จะช่วยเหลือมนุษย์เหล่านั้นอยู่ด้วยเช่นเดียวกันโปรดอยู่ด้วยไม่ใช่ไม่โปรด วันนี้เวลาอันน้อยนิดๆก็หมดแล้วก็ผมก็กราบเรียนท่านมาเลยเวลาไปนิดหนึ่งต้องขออภัยท่านด้วยนะครับแล้วบทนี้ยังไม่จบนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะต่อใหม่ในโอกาสต่อไปข้างหน้าครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ให้ความสนใจและได้ฟังการบรรยายธรรมเกี่ยวกับศาสนาซิกถึงแม้ด้วยเวลาอันน้อยนิดถึงแม้เวลาด้วยถ้อยคำที่ไม่ค่อยจะยาวเท่าไหร่และไม่ค่อยจะบางครั้งก็ไม่ค่อยจะกระจ่างทำให้ท่านเกิดความสงสัยบ้างก็ผมต้องกราบขออภัยและขอเชิญท่านมาที่สมาคมด้วยนะครับ ที่ที่ได้กล่าวไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะครับเพื่อที่จะขอความกระจ่างความเข้าใจเกี่ยวกับศาสนาซิกให้ละเอียดลึกซึ้งมากกว่านี้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยความเคารพ สวัสดีครับ